บทบาทผู้นำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี จากการเข้าร่วมประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียหรือ เอ ซี ดี ครั้งที่สาม ที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์ ท่ามกลางผู้นำหรือผู้แทนจากประเทศสมาชิก สามสิบห้า ประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ภายหลังนายกรัฐมนตรีแสดงวิสัยทัศน์ให้กับผู้นำประเทศสมาชิกต่างๆ โดยชี้ให้เห็นถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทั่วโลก โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังเน้นย้ำถึงบทบาทของ เอ ซี ดี ท่ามกลางสถานการณ์โลก เผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อน อาทิความขัดแย้งทางการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี รวมทั้งเสนอให้ เอ ซี ดี ร่วมมือเสริมสร้างเครือข่ายทางการค้า พัฒนาเส้นทางการค้าใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วเอเชีย วิสัยทัศน์ตอนหนึ่งของนายกรัฐมนตรีที่นานาประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมาก คือการชี้ให้เห็นว่าในภาวะที่โลกมีความไม่สงบและมีความผันผวนในบริเวณกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางที่อาจจะทวีความรุนแรงขึ้นได้ จึงได้เสนอแนวคิดความมั่นคงทางอาหาร โดยไทยเสนอตัวเป็นประเทศที่จะผลิตอาหารเพื่อจำหน่าย อีกทั้งเก็บรักษา พร้อมส่งมอบให้กับกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีความรุนแรงและการขาดแคลนอาหารในกลุ่มประเทศดังกล่าว ซึ่งสามารถทำให้มั่นใจได้ว่าประชาชนกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางจะไม่ขาดแคลนอาหาร จึงนับเป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยจะสามารถจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานให้กับประเทศในตะวันออกกลาง เพื่อให้การดำเนินการประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปวางแผนและสานต่อการดำเนินงานแล้ว เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศและคนไทยต่อไป
ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้คุย แล้วก็ได้แชร์สิ่งดีๆของประเทศไทย ก็บอกเขาว่าเราสามารถช่วยเขาได้ในเรื่องของ food security ก็คือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะ ซึ่งก็ได้คุยกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของเขานะคะ ว่าเราสามารถเก็บอาหารไว้ใน storage ของเราในที่เมืองไทยเนี่ยเขาซื้อและเก็บไว้ที่เรา ถ้าประเทศเขามีความไม่สงบหรือมีอะไรเกิดขึ้นในประเทศเขาเนี่ยเราพร้อมที่จะส่งอาหารให้เขาได้เลย คุยกับหลายประเทศทุกประเทศชอบเรื่องนี้มากนะคะ อยากให้ดำเนินการเรื่องนี้ต่อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เดี๋ยวจะให้ทางรัฐมนตรี work กันต่อกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องวางแผนให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็สานต่อเรื่องนี้ต่อเลยจะได้ไม่นานเกินไปนะคะ สามารถเป็นรายได้เข้าประเทศให้ได้เยอะๆนะคะ
นอกจากการแสดงบทบาทนำในเวทีการประชุมแล้ว นายกรัฐมนตรียังใช้โอกาสนี้พบปะหารือทวิภาคีกับผู้นำจาก สี่ ประเทศ ได้แก่สาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน กาตาร์ คูเวต และทาจิกิสถาน ซึ่งทั้ง สี่ ประเทศสนใจจะเข้ามาลงทุนในโครงการต่างๆของไทย โดยเฉพาะโครงการแลนด์บริดจ์ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยี เอ ไอ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อุตสาหกรรมอาหาร ตลอดจนยกย่องให้ไทยในฐานะผู้ริเริ่มจัดตั้งกรอบ เอ ซี ดี และขอให้ไทยสานต่อแนวคิดต่างๆ ในการเป็นประธาน เอ ซี ดี ในปีหน้า
ครั้งนี้ที่มาก็เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีความมุ่งมั่น แล้วก็อยากลงทุนกับประเทศไทย พอได้คุยก็รู้สึกเป็นเกียรติ พอได้มาคุยเนี่ยทุกคนมีความตื่นตัวมากๆ อย่างหลายๆประเทศพูดว่าเราไม่ได้ลงทุนโปรเจกต์ใหญ่ๆกันมานาน อยากจะลงทุนกับประเทศไทยแล้ว
จะเห็นได้ว่าการเดินทางไปเข้าร่วมประชุมของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ นอกจากจะเป็นครั้งแรกของการมีส่วนร่วมในเวทีโลกแล้ว ยังเป็นโอกาสอันดีที่จะสานต่อการค้าการลงทุน และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตอย่างยั่งยืน ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน